โจทย์บอกว่าประจุ 4.0 ไมโครคูลอมและลบ 3.0 ไมโครคูลอม อยู่ที่ตำแหน่งลบ3กับ 0 และ 0 กับ 3 ตามลำดับ จงหาสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่จุดกำเนิด เราก็ลองวาดภาพดูก่อนเนาะว่าประจุมันอยู่ตรงไหน สมมติอย่างคร่าวๆเป็นบนแกน x แล้วก็แกน y มีประจุ 4.0 เนี่ยอยู่ที่ x เป็นลบ3 y เป็น 0 สมมติว่านี่ลบ1ลบ2แล้วก็ลบ3 ตรงนี้มีประจุอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งประจุตัวนี้เป็นประจุบวก มีขนาดเท่ากับ 4 ไมโคร ไมโครคือ 10กำลังลบ6เนาะ ไมโครคูลอม อยู่ตรงนี้1ตัว และอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ x เป็น 0 แต่ y เป็น 3 สมมติว่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นประจุลบด้วย โอเคนะครับ จุดนี้เป็นประจุลบ Q เท่ากับลบ3คูณ10กำลังลบ6ไมโครคูลอม เขาบอกว่ามีประจุ 4.0 เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็มีประจุลบ 3.0 ไมโครคูลอมอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ให้หาสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่จุดกำเนิด ให้เราหาสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่จุดนี้ โอเคนะครับ เราลองเริ่มหาที่เอาประจุ 4 ไมโครคูลอมคู่กับจุดกำเนิดก่อนละกัน ถ้าเราจำได้พอ 2 จุดนี้พิจารณาคู่กัน สนามไฟฟ้าก็จะมีทิศชี้ไปทางขวามือเนาะ เพราะว่าถ้าประจุต้นเหตุเป็นบวก สนามไฟฟ้ารอบตัวมันก็จะชี้ออกไปที่พุ่งออกจากตัวมันเองเอาละหา E1 แล้วกันให้เป็น E1 จาก E เท่ากับ K Q ส่วนด้วย R กำลังสอง นี่นะ ให้ตัวนี้เป็น E 1นะ นี่เป็น E 1 K ก็คือ9คูณ10ยกกำลัง9นิวตันเมตรกำลังสอง per คูลอมกำลังสอง ส่วน Q คือตัวที่เราสนใจคู่กับตำแหน่งนี้ Q ก็คือ4คูณ10กำลังลบ6คูลอม ระยะห่างล่ะ ระยะห่างก็นับไง1 2 3 3ยกกำลัง2นั่นเอง หลังจากนั้น E 1ก็จะเท่ากับ ข้างล่างยกกำลังสองก็เป็น9เนาะตัดกันไป เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือ4คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่เนี่ย รวมกันเป็นกำลัง3นิวตัน per คูลอม ต่อไปเราหา e 2บ้าง หา e 2ก็คือการหา ประจุตัวนี้ เทียบกับจุดตรงนี้ หา เปลี่ยนสีหน่อยแล้วกัน หา e 2จาก e 2เท่ากับ k q 2ส่วนด้วย r กำลัง2โอเคเนาะเมื่อเราให้ตัวนี้เป็น q 1ตัวนี้เป็น q 2 9คูณ10ยกกำลัง9นิวตันเมตรกำลัง2 per คูลอมกำลัง2คูณอยู่กับ3คูณ10กำลังลบ6คูลอม ส่วนด้วย ห่างเท่าไหร่เนี่ย1 2 3เหมือนกัน3กำลัง2โอเคเนาะ เอาละข้างล่างก็เนี่ยตัดกันได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นข้างบนก็เหลือ3คูณ10ยกกำลัง อันนี้กับอันนี้ เป็นกำลัง3นั่นเอง นิวตัน per คูลอม โอเคเนาะ อ้าวแล้วทีนี้เจ้า e 2มันมีทิศทางไปไหนมันมีทิศทางชี้เข้าไปหา ประจุลบนั่นเอง ถ้าเราลองวาดภาพเราก็จะได้มันเป็นอย่างนี้ นี่คือ e 2 อันนี้คือ e 1ตั้งฉากกันเนาะ เขาให้เราหาสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่จุดกำเนิด เพราะฉะนั้นเวลาเราหาสนามไฟฟ้าลัพธ์เนี่ย เรารู้อย่างหนึ่งว่า เราจะมีสูตรในการหาสนามไฟฟ้าลัพธ์จำได้ไหมมันเป็นการรวมเวกเตอร์ จะได้ E ลัพธ์ เท่ากับ square root e 1ยกกำลัง2บวก e 2ยกกำลัง2 e 1ของเราได้เป็น4คูณ10ยกกำลัง3นิวตัน per คูลอม ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย e 2เราก็คือ3คูณ10ยกกำลัง3นิวตัน per คูลอมทั้งหมดยกกำลัง2คิดออกมา4ยกกำลัง2เป็น16คูณ10ยกกำลัง6ขอคิดเฉพาะตัวเลขเนาะ อีกอันนึงก็เป็น9คูณ10ยกกำลัง6นั่นเอง10กำลัง6 16บวก9 square root เพราะฉะนั้น นี่บวกกันเป็น25เนาะ เป็น square root 25คูณ10ยกกำลัง6เท่ากับถอด root ออกมาได้ถอด root เฉพาะเลข5เนี่ย ได้5แล้วคูณ10ยกกำลัง3นิวตัน per คูลอม โอเค อันนี้ก็คือเจ้า E ลัพธ์ของมันนั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้ เจ้าสนามไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นเวกเตอร์ต้องมีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทาง เนาะ มาทิศทางหายังไง ทิศทางในการหาก็คือ หา ทิศทางจาก tan theta เท่ากับ e 2ส่วน e 1นั่นเองเพราะเราอยากรู้ว่าเนี่ย ไอ้เจ้า e ลัพธ์เนี่ยมันเอียงทำมุมเท่าไหร่โอเคเนาะอยากรู้ว่ามันเอียงทำมุมไปเท่าไหร่ จาก แทนเซตาเท่ากับ e 2ส่วน e 1เอา e 2มาเลย e 2เป็น3คูณ10ยกกำลัง3ส่วน e 1คือ4คูณ10ยกกำลัง3ตัดกัน เพราะฉะนั้น แทนเซตาก็เท่ากับ3ส่วน4เพราะฉะนั้นเซตาเดียวก็เท่ากับ30เท่าไหร่37องศานั่นเอง เอาละ เวลาตอบก็เพราะฉะนั้น สนามไฟฟ้าลัพธ์ เท่ากับ5คูณ10ยกกำลัง3นิวตันเปอร์คูลอม มีทิศทาง เอียง ทำมุม37องศา เทียบกับ แกน x นั่นเอง